แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสิ้นสุดการรอคอยค่ะสำหรับใครที่มีความประสงค์อยากจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แบบถูกกฎหมายไม่ใช่ผีน้อยและที่สำคัญนะคะไปแบบถูกกฎหมายในครั้งนี้ประเทศไทยและก็ประเทศเกาหลีใต้ได้มีการทำ MOU ร่วมกันค่ะแล้วก็มีการจัดส่งแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะมีจำนวนจำกัดด้วยพี่น้องประชาชนใครที่สนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้กับทางกระทรวงแรงงานฟังด่วนเลยค่ะเรื่องนี้สำคัญมากใครที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะใครที่สนใจเรื่องราวนี้บอกต่อแชร์ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบค่ะติดต่อที่ไหนทำอย่างไรถึงจะได้เดินทางแล้วก็คุณสมบัติเงื่อนไขต้องเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับประเทศไทยและก็ประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้ได้ลงนามทำ MOU จัดส่งแรงงานทางภาคการเกษตรไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะออกมาพูดถึงในเรื่องของการลงนามร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจในการจัดส่งแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลระหว่างกรมการจัดหางานนะคะกรมการกระทรวงแรงงานและก็ราชอาณาจักรไทยรวมไปถึงอำเภอจินอันจังหวัดซาลอนบุกที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของพี่น้องประชาชนท่านไหนที่สนใจเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะก็จะเดินทางในส่วนของการเข้าไปทำงานเป็นการจัดส่งแรงงานในการนำร่องของทางภาคการเกษตรนะคะที่จะเข้าไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นในส่วนของภาคการเกษตรแล้วก็ภาคประมงเดินทางโดยวีซ่า อี แปด ตามโครงการจัดส่งแรงงานตามฤดูกาลการทำ MOU ในครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็กระบวนการในการจัดส่งแล้วก็การรับแรงงานไทยเพื่อไปทำงานทางภาคการเกษตรนะคะคุณผู้ชมใครที่สนใจนะคะด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะคะคุณผู้ชมอธิบดีกรมการจัดหางานก็กล่าวเพิ่มเติมว่าข้อดีของแรงงานไทยนะคะที่เดินทางไปทำงานด้วยวีซ่า อี แปด ก็คือไม่ต้องทดสอบทักษะภาษาเกาหลีซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของแรงงานไทยด้วยและก็ผู้ที่เคยเดินทางไปทำงานอยู่แล้วก็สามารถเดินทางไปซ้ำได้ในปีถัดไปโดยหลังจากนี้อำเภอจินอันจะมีการรวบรวมความต้องการในการจ้างแรงงานจากนายจ้างตรวจสอบเอกสารเพื่อขออนุญาตในการจ้างแรงงานไทยก่อนส่งหนังสือแจ้งความต้องการนะคะแล้วก็สัญญาจ้างหลังจากนี้ให้กรมการจัดหางานนะคะที่ทางประเทศไทยประกาศรับสมัครคนหางานต่อไปเบื้องต้นทางประเทศเกาหลีใต้มีความต้องการในการจ้างแรงงานปีละไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนเพื่อทำงานในส่วนของการเพาะปลูกทางภาคการเกษตรปศุสัตว์แล้วก็ประมงค่ะซึ่งมีสัญญาจ้างไม่เกินห้าเดือนรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนซึ่งคาดว่านะคะจะสามารถส่งแรงงานไทยชุดแรกนะคะคุณผู้ชมเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ภายในหนึ่งเดือนสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นใครที่สนใจฟังด่วนเลยค่ะต้องมีอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีขึ้นไป มีการขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรหรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านงานเกษตรหนึ่งปีขึ้นไป และก็ไม่มีประวัติด้านอาชญากรรมและที่สำคัญนะคะไม่มีประวัติในส่วนของการพำนักผิดกฎหมายในประเทศเกาหลีใต้ด้วยหรือว่าถูกห้ามเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ไม่เป็นโรคติดต่อรวมไปถึงวัณโรคแล้วก็ไม่ติดยาเสพติดรวมไปถึงการตั้งครรภ์ด้วยหรือว่าให้กำเนิดบุตรไม่เกินหนึ่งปีนับจากวันสมัครค่ะซึ่งทางประเทศเกาหลีใต้นะคะคุณผู้ชมนายซอนซองจอนนะคะนายอำเภอจินอันก็กล่าวเพิ่มเติมว่าขอบคุณฝ่ายไทยโดยทางกระทรวงแรงงานนะคะที่มีการลงนามทำ MOU กันในวันนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานในเมืองจินอันที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่อยากจะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ไปทำงานที่เกาหลีใต้นะคะโดยผ่านในส่วนของการจัดหางานของกรมการจัดหางานที่ทางกระทรวงแรงงานไม่ผิดกฎหมายก็สามารถติดต่อได้ค่ะตามที่นำเรียนให้ทราบที่กรมการจัดหางานทั่วประเทศค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ